สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการเลยว่าวันนี้เนี่ยได้เสียวและมันกันแบบเต็มที่แน่นอน
ทีมไหนจะแพ้ทีมไหนจะชนะและบทลงโทษจะเป็นอย่างไรเฟิร์นว่าไปติดตามชมกันต่อเลยดีกว่า
ลุ้นกันให้ดีนะเฟิร์น
ว่าความคิดถึงมันไม่เคยมีเหตุผลจนทำให้ฉันต้องใครบางคนไม่มีเหตุผลคนหนึ่งที่หยุดความคิดไม่ได้ ฉันเลยต้องรบกวนให้เธอฟังอีกที ว่าความคิดถึงมันไม่เคยมีเหตุผลจนทำให้ฉันต้องใครบางคนไม่มีเหตุผลคนหนึ่งที่หยุดความคิดไม่ได้ ฉันเลยต้องรบกวนให้เธอฟังคำนี้ ว่าฉันคิดถึงเธอ
นี่คือเสียงหัวเราะของผู้ที่ชนะ ทีมที่เก่งกาจมากๆชนะไปด้วยคะแนน สี่ คะแนนต่อ หนึ่ง คะแนนนะฮะ
ค่ะก็
คือชนะเกมแรกเท่านั้นนะพี่ เพราะว่าเนื่องจากที่นั่งมีทั้งหมด ห้า ที่
ห้าที่แล้วมีตากล้องที่หนึ่ง
ที่เป็นของตากล้อง
ใช่
สี่คนพอดีเลย อันหนึ่งอันสองอันสามสี่
เชิญเล
เชิญฮะ
เอาโดนโดนเลย
โดนโดนโดน
น้องน้องก็พี่
ไหนๆก็มาแล้ว
ได้สบายมาก
โอ้
อ้าวโอเคถ้าตอนนี้ทั้งสี่คนพร้อมแล้วผมขอเรียนเชิญพี่ๆไป เซ็นสัญญาก่อนนะ
เป็น standby ก่อนเลย
เซ็นสัญญาการบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไม่รับผิดชอบ
ไม่แต่ทางเราจะรับผิดชอบ
ให้เงินสด ห้าพัน บาท
ในการไปหาแอนติทาคิว ไป
แล้วต่อไปนี้ก็คือคลายแม็กของบทลงโทษจากรายการภารกิจ SEED SAAD ที่ทีมผู้แพ้จะได้รับการลงโทษและสปิริตของคำว่าเพื่อน ฝากหนุ่มติ๊กและหนุ่มเก้งนั้นก็ขออาสาขึ้นไปเสียวกับผู้แพ้ด้วยเช่นกัน <laughs> เฮ้ยแม่เป็นการกระทำที่ดูแมนมากๆบอกได้คำเดียวว่ามันแมนอย่างเนี้ยเขาชอบนะตัวเอง
พร้อมหรือยัง
ลงก่อนลงก่อน
มันไหลอะเก่ง
มันก็ต้องไหลเขา
เออ
มันจะไหลไงล่ะ
โชคดีนะพี่โชคดีโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
ใจเย็นโอ้ย
มันดีดดึงมา
เฮ้ยพอแล้วพี่ มันสูงมากนะครับทุกคนครับ โอ้ย พอแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเพ แก้วโชคดี
จะสนุกดีนะครับ
ไวกิ้งชัดๆเป็นไวกิ้งนี่มันนรกกว่าไวกิ้ง หลายล้านเท่าอ่ะ ไปอีกรอบแล้ว ลมเย็นยังลมเย็นยัง
โอ้ยกล้องลืม record พี่เอาใหม่อีกรอบครับ
สุดขอบฟ้าจะสูง
เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับบทลงโทษสุดซีดสุดเสียวของสี่หนุ่ม Playground ที่เห็นสีหน้าของแต่ละคนแล้วผมอยากจะถามคำเดียวว่า พี่ครับ เอายาดมไหมครับพี่ <laughs> เอาไปดมกันคนละสองหลอดดมให้ชื่นใจชื่นใจ แก้วิงเวียนศีรษะนะครับ <laughs> ไม่อยากคุยกับเครื่องเล่นแค่นี้ เด็กๆ มาหมุนสองรอบน่ะ ผมก็อ้วกมาแล้ว <laughs> ไม่น่าคุยเลย
วันนี้
ครับ
เรียกว่าวง Playground นี่ขึ้นกันอย่างพร้อมเพรียง
นะฮะเรียกว่าขึ้นกันสี่คนเป็นยังไงบ้างถามความรู้สึกหน่อยดีกว่า
อ่าเป็นไงบ้างข้างบน
ก็รู้สึกผิดพลาดครับ เราชนะนะครับแต่ว่าเราก็ยังโดนล็อบบี้เหมือนเดิม
อ่าพี่ติ๊กอ่ะพี่ติ๊กบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้ยงั้นงานนะครับ
เป็นไงสำหรับผู้แพ้สองคน นี่ เดี๋ยว มันมีคนที่เงียบอยู่ไม่รู้เขาคิดอะไร
กลืนกลืนอ้วกอยู่กลืนอ้วกอยู่
วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆวง Playground มากวันนี้สนุกมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
ขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้สนับสนุนใจดีที่คอยสนับสนุนความซีดให้กับพวกเรานะคะนั่นก็คือกาแฟเนเจอร์กีฟรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ามาสด้าสองและทรีบอร์ดแบน
เย้นะครับยังไงกลับมาเจอกับภารกิจ SEED SAAD แบบนี้จะมีภารกิจอะไรโดนๆอีกติดตามให้ดีนะครับ
ครับ
ทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่มครึ่งทางหัวนายทีวีแบบนี้นั่นเองวันนี้เราทุกคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภารกิจซีศาสตร์มาสาดความซีกับห้าสาวแคนดี้มาเฟียที่งานนี้ต้องมาเป็นสาวมั่นสุดเท่ในชุดนักศึกษาวิชาทหารหญิง สาวๆจะต้องได้รับการฝึกกับครูฝึกทหารคนดัง ที่เหล่านักศึกษาวิชาทหารแค่ได้ยินชื่อก็ต้องกลัวหัวหด
อยากมีคนรักคนเอาใจ
ทำอะไรกันปั๊บ รองเท้าไม่เงา
เมื่อกี้เพิ่งขุดพื้นไป
ไม่เกี่ยวไม่ฟังเหตุผลไม่ตรง หน้าเดิน
ครูต้องพอยเท้าไหมคะ
พอยเท้า พอยเท้า
จะซีดจะโหดแค่ไหนติดตามกันให้ได้นะครับ